สวัสดีครับวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็จะหาเรื่องราวข่าวคราวดีๆเอามาฝากกันอีกแล้วนะครับสำหรับการมาวันนี้ก็คือจะมาสรุปจังหวัดที่ได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมสรุปวันโอนเงินเยียวยาประกันสังคมของเดือนกันยายนนี้นี่เองครับผมว่าจะมีจังหวัดไหนได้เท่าไหร่ได้อย่างไรก่อนจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆไปนะครับผมก็มาดูสรุปที่จังหวัดที่จะได้รับเงินเยียวยาประกันสังคมก็มี 10 บวก 3 จังหวัดที่จะได้รับเงินเยียวยา 2 เดือนเพราะว่าปิดล็อกดาวน์ 2 เดือนนั่นเอง 16 จังหวัดก็จะได้รับเงินเยียวยา 1 เดือนเพราะว่าปิดล็อกดาวน์แค่ 1 เดือนนั่นเองส่วนจังหวัดที่ไม่ได้มีการล็อกดาวน์จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือและก็เยียวยาในครั้งนี้นี่เองครับสรุปวันโอนเงินเยียวยาประกันสังคมทุกมาตราแบบละเอียดเลยนะครับมาดูกันเลยนะครับ ว่าตารางของแต่ละวันมีวันไหนบ้างที่จะได้รับเงินเยียวยานั่นเองมาดูกันที่วันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มประกอบไปด้วยนครราชสีมาระยองราชบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีตากอ่างทองนครนายกสมุทรสงครามและสิงห์บุรี กลุ่มที่สมัครขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ระหว่างวันที่ 4 สิงหาคมถึง 24 สิงหาคม 64 นะครับแล้วก็มาดูกันวันที่ 21 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยามาตรา 39 รอบที่ 2 ให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับมาดูกันวันที่ 22-23 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยามาตรา 40 รอบที่ 2 ให้ผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้มเช่นเดียวกันก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยานั่นเอง มาวันที่ 27 ถึง 28 กันยายน 2564 เริ่มโอนเงินเยียวยามาตรา 33 รอบที่ 2 ให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกลุ่มกิจการในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม ก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา และก็พระนครศรีอยุธยาเหมือนเช่นเดิมนะครับ มาวันที่ 28 กันยายน 2564 โอนเงินเยียวยาม.40 ให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในพื้นที่ 3 จังหวัด ก็ประกอบไปด้วยชลบุรี ฉะเชิงเทรา และพระนครศรีอยุธยาที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 รายใหม่ ในช่วงวันที่ 4 สิงหาคมถึง 24 สิงหาคมที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้นก็คือ 3.4 แสนคนกลุ่มนี้ได้สิทธิ์เยียวยา 2 เดือนนั่นเองก็คือรับ 5,000 2 เดือนรวมกันก็เป็น 10,000 บาทนั่นเอง ถ้าหากได้สิทธิ์ได้เงินแน่นอนควรตรวจเช็คบัญชีพร้อมเพย์ว่ามีการผูกกับบัตรประชาชนแล้วหรือไม่ เนื่องจากประกันสังคมจะโอนให้เฉพาะบัญชีที่มีชื่อตรงเท่านั้น หากทำครบแล้วไม่ได้รับเงินรอโอนรอบเก็บตกทุกสัปดาห์ รอรับเงินได้เลยมาตรา 39 กับ 40 ทุกวันพฤหัสถึงวันศุกร์โอนจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี่เองครับ ถ้าหากไม่ได้สิทธิ์ให้รอยื่นทบทวนสิทธิ์เมื่อเวลาถึง 31 ตุลาคม 64 ก็โหลดแบบฟอร์มยื่นทบทวนสิทธิ์ก็ได้ตามลิงก์นี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง แล้วก็มาดูตารางกันอีกทีนะครับว่าเผื่อว่าท่านไม่เข้าใจก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวคราวอัปเดตในครั้งใหม่ๆต่อไปครับ ข้อมูลณวันที่ 14 กันยายน 2564 ครับ